ผมก็จะมาพูดถึงคอมพิวเตอร์นะครับที่ผมเพิ่งสั่งมาส่งมาใหม่จากคือผมซื้อจาก เจ อี พี เพราะว่าผมดูจากหลายๆร้านเข้าเข้ารวมประกอบกันผมก็เลยซื้อที่ เจ อี พี เพราะว่ามันได้ราคาที่ประหยัดกว่าแล้วก็ได้ ดี อาร์ ดี อาร์ ห้า ด้วย ตัวแรกนะครับที่เป็นการ์ดจอ สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti เพราะว่าที่ผมใช้ตัวนี้ก็เพราะว่าที่แรกผมจะเอา สี่ศูนย์หกศูนย์ นะแต่ผมรู้สึกว่ามันผมอยากจบที่ สี่สิบ แบบไม่ครึ่งครึ่งกลางๆตัวนี้คือจบ สี่ศูนย์หกศูนย์ จริงๆก็คือของสเปคทุกอย่างมาครบเลยตัวที่สองเป็น ซี พี ยู ตัวประมวลผลสำคัญ ผมเลือกที่จะไม่ใช้ อ่าตัวรหัส F เพราะว่าผมต้องการ on board เผื่ออนาคตผมจะเอาไว้ใช้ stream แล้วก็เอาไว้ใช้ยาวๆหลายปีเลยก็คือตัว ไอ ห้า สิบสาม ห้าร้อย ตัวนี้แล้วผมก็ยังซื้อ เป็นตัวนะครับพัดลมแยกของ ซี พี ยู ทีหนึ่งเพราะว่า ไอ ห้า เจ็ดสิบสาม ห้าร้อย นี่ก็คือ ถ้าเป็นอ่า sink เดิมของมันเดี๋ยวผมแกะให้ดู เอาเป็นว่า sink เดิม sink เดิมของมันเนี่ยก็คือมันไม่เพียงพอในการที่จะทำให้ ซี พี ยู มันสมดุลมันก็คือมันจะร้อนจนเกินไปผมก็เลยต้อง ใช้ตัวนี้ เอส อี สอง สอง หก เอ็กซ์ พี Black นะครับในช่วยในการอ่าทำให้ ซี พี ยู มัน ใช้ประสิทธิภาพได้เต็มที่มากขึ้นแรมผมใช้เป็น Kingston Fury Beast นะครับตัว ดี อาร์ ห้า อ่าแปดกิกสองแถวเป็นรวมเป็นสิบหกกิกมี power supply เป็นหกร้อยห้าสิบวัตต์นะครับแปดสิบพัทบอลหลังจากที่ผมคิดมานานทีแรกว่าผมจะใช้หน่วยความจำ storage ตัวไหนดีผมก็เลยใช้เป็น ดับเบิลยู ดี Black เอส เอ็น เจ็ดเจ็ดศูนย์ ตัวนี้ก็คือเหมาะในการ render ไฟล์หรือว่าเปิดเครื่องเร็วหรือว่าในการประมวลผลเกมหรือว่าเข้าเกมเนี้ยจะเร็วมาก ที่แรกอ่าเซตเดิมมันเป็น ดับเบิลยู ดี Blue ผมเลยเปลี่ยนเป็น ดับเบิลยู ดี Black เพราะว่าผมเน้นเล่นเกมมากกว่าการไอ้ตัดต่อหรืออะไรประมาณนั้น ตัวนี้เป็นตัวห้าร้อยกิกอนาคตก็คือจะซื้อเพิ่มอยู่เพราะว่าผมมีเมนบอร์ดที่รับรองอ่า พี ซี ไอ อี สี่จุดศูนย์ สองสล็อตพูดเรื่องเมนบอร์ดนี่ครับเป็นตัวนี้กระไปนะครับ บี เจ็ดหกศูนย์ เอ็ม ดี อาร์ ดี เอส สาม เอช นะครับ ดี ดี อาร์ ห้า นะครับตัวนี้มี ก็คือ มันเชื่อมต่อมันมีพอร์ตการเชื่อมต่อค่อนข้างที่จะเยอะเช่น เอ็ม ดอท ทู เนี่ยเสียบได้สองช่องแล้วก็เป็น สี่จุดศูนย์ ด้วยอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะไปเปิดคอมให้ดูนะครับว่า ความเร็วในการเปิดคอมหรือว่าสเปคอะไรเท่าไหร่คือเขาลงเป็น Windows สิบ Windows เป็น Windows สิบ อืม Home ให้ผมนะครับผมจะลง Windows เองใหม่เป็น สิบเอ็ด Pro ไปเราไปดูกัน เปิดแบบนี้ได้เลย โอ้โห ดู นี่ ตัวช่วยเสริม ซี พี ยู ผมชอบมากตรง โอ้โห การ์ดจอ Galaxy ไอ เอ็กซ์ ที เอ็กซ์ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti อย่างสวย แรมที่แรกผมว่านึกว่ามันเป็นขาวล้วน เอาดำล้วนนะครับ นี่เป็นตัว ดี ดี อาร์ ห้า ก็เลยมีลายแถบค่อนข้างสวยเลย ดี ดี อาร์ ห้า แปดกิกสองตัว Duo ผมก็ได้ทำการติดตั้ง เอส เอส ดี แบบ SATA นะครับ ลงไปอีก เก้าร้อยหกสิบ กิก ตัวเดิมจากเครื่องเก่านะครับ ลงไป โอเค เริ่มนะครับ ดูความมันจะเร็วมากแค่ไหนกับ Storage ตัวนี้ หมุนละปึ๊บ เรียบร้อย แป๊บเดียว แป๊บเดียวจริงอันนี้ โอ้เดี๋ยวผมเปิดให้ดูข้างใน อืม นี่เดี๋ยวประสิทธิภาพของ ซี พี ยู นะครับ แล้วก็พัดลม แล้วก็แรม โอ้โห ความเร็ว speed ของ ดี ดี อาร์ ห้า ถือว่าเราประกอบสมบูรณ์แบบเลยนะครับ ทั้งเสียบ SATA แล้วก็ลง Windows อะไรครบเสร็จเรียบร้อย กับราคา สามหมื่นห้าพัน บาท ถือว่าค่อนข้างที่คุ้มค่ากับราคาที่เสียไปนะครับ เพราะว่า